สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวการแกะกล่องหัวบัวบกโขดนะคะ แล้วก็มีวิธีการปลูกด้วยนะคะ หัวบัวบกโขดแบบนี้นะคะกำลังได้รับความนิยมในหมู่นักปลูกต้นไม้เลยนะคะ ทั้งคนที่นิยมไม้โขดหรือไม้หัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ในหมู่ผู้นิยมปลูกแคคตัสนะคะ ไม้ตกแต่งบ้านนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานี่นะคะ ที่ทุกคนต้องหยุดอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนกัน ในกลุ่มคนรักต้นไม้นะคะ ก็มีต้นไม้ที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมามากมายเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือหัวบัวบกโขดแบบนี้นะคะ บัวบกโขดคือชื่อที่นิยมเรียกบัวบกโขดก็คือลักษณะของหัวเขาเป็นลักษณะโขดนะคะ ตามไม้ที่กำลังได้รับความนิยมกันในช่วงนี้นะคะ หมู่นักเล่นแคคตัสก็จะนิยมไม้หัวที่มีลักษณะโขดหรือเรียกว่าไม้โขดนะคะ ชื่อของบัวบกโขดที่ใช้เรียกกันทั่วไปจริงๆนะคะ ชาวบ้านรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ในชื่อบัวบกหัวหรือบัวบกโขกนะคะ สามารถหาพบได้ตาม ตามป่าตามสวนทั่วไปนะคะ ลักษณะของเขาคือหัวของเขาจะอยู่ใต้ดินค่ะ หัวของเขาจะอยู่ใต้ดินจนถึงก้านตรงนี้เลยนะคะ สังเกตดูสีของดิน แล้วจะโผล่ขึ้นมาข้างบนแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็ไปดูตอนแกะกล่องนะคะ แล้วก็วิธีปลูกกันได้เลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ เขาก็ใส่กล่องมาให้ประมาณนี้ ทั้งหมดที่สั่งไปหกหัวนะคะ หกหัว ออกมาแบบนี้นะคะ หัวที่หนึ่งใหญ่มากเลยนะคะ หัวที่สอง หัวที่สาม หัวที่สี่ ห้า หก ใบก็จะเหี่ยวๆนิดนึงนะคะ หมดแล้วนะคะ หกหัว เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แกะหัวเล็กสุดก่อน ตรงนี้ก็ได้นะคะมันจะมีดินมาด้วยนะคะ ใบร่วงหมดแล้ว
นี่ค่ะหัวที่หนึ่งหัวที่สองยังมีใบอยู่นะคะหัวที่สองหัวที่สองหัวเล็กกว่านิดหน่อยนะคะเป็นแบบคละไซส์มาค่ะหัวที่สามค่ะ หัวที่สามนะคะ หัวที่สี่
บางร้านเขาก็จะ ให้มาเป็นหัวแบบที่ไม่มียังไม่มีใบงอกนะคะ แต่ร้านนี้มีใบ ทุกต้นเลยค่ะ เหมือนจะมีขอบแดงด้วยนะคะ มันจะมีขอบแดงหลายต้น เพราะที่สั่งไปมีขอบแดงแค่ต้นเดียว นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ ขอบแดงเห็นชัดไหม ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า ขอบเขาจะมีขอบสีแดง เหลือบๆ แกะค่ะ ด้านนอกลมมาอีกแล้วนะคะ ฝนตกทุกวันเลย ลมแรงด้วยค่ะ โอ้หัวที่หก สวยมากเลยค่ะ น่ารักมากเลย นี่นะ แกะหมดแล้วนะคะ ทั้งหกหัว มันจะมีดินปนมานะคะ แบบนี้ ก่อนที่จะนำไปปลูกนะคะ ก็ไปล้างหน่อยก็ได้นะคะ นำไปล้างก่อน อาจจะแต่งรากหน่อย เพราะรากเหมือนดูแห้งๆนะคะ เราจะใช้วิธีแช่น้ำค่ะ แช่น้ำไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยมาปลูกค่ะ แช่ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ สองชั่วโมง ให้น้องได้ความสดชื่นหน่อยนะคะ เพราะน้องมากับกล่องไปรษณีย์ไม่รู้ว่าไปเจออะไรมาบ้างนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีลงปลูกในกระถางกันค่ะนะคะ หลังจากเราแช่น้ำไว้สองชั่วโมงแล้วนะคะ น้องๆเขาก็เหมือนดูสดชื่นขึ้นนะคะ ลำต้นดูแข็งขึ้นค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งรากกับใบกันนะคะ เนี่ยค่ะ ใบที่ เหลืองๆเราก็ตัดออกค่ะ ตัดออกเลย รากที่ยาวเกินไปก็ตัดออกค่ะ
แค่นี้ก็พอนะ ส่วนต้นนี้ไม่มีใบแล้วใบร่วงหมดแล้ว หัวของเขาก็มีลักษณะหลายแบบนะคะ ว่าเขาจะอยู่เติบโตในดินนะคะ
ซึ่งการปลูกปลูกบัวบกโขด ของ นักสะสมต้นไม้นะคะ หรือว่านักปลูกต้นไม้ก็จะใช้วิธีการปลูกแบบโชว์โขดแบบนี้ค่ะ ให้หัวเขาโผล่ขึ้นมาจากดินลักษณะนี้นะคะ จะมีความน่ารัก เอาไว้โชว์ในบ้านในออฟฟิศนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีปลูกกันค่ะแล้วนะคะ ตัวกระถางเราก็ควรจะเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของหัว ของบัวบกโขดนี่นะคะ อันนี้อาจจะใหญ่เกินไปเพราะหัวเขาเล็ก หรือว่าถ้าใครชอบแบบนี้ก็แบบนี้ก็น่ารักนะคะ หรือว่าใครชอบแบบเต็มๆก็ใช้หัวใหญ่ปลูกเข้าไปในกระถางเล็กได้เลย แต่ก็ไม่ควรจะเล็กกว่าหัวบัวบกนะคะ แล้วก็มีหินภูเขาไฟนะคะ ใช้รองก้นกระถางค่ะ ดินปลูกนะคะ ดินปลูกสามารถใช้ดินปลูกทั่วไปได้เลยนะคะ เพราะว่า บัวบกเขาก็เป็นพืชตามธรรมชาตินะคะ แต่ขอที่เป็นดินที่มีลักษณะโปร่งนะคะ ตามธรรมชาติของเขาจะอยู่กับ ดินร่วนดินทรายพวกนี้นะคะ ดินจะมีความโปร่งระบายน้ำง่ายไม่ชื้นแฉะนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะใช้ ดินปลูกแคคตัสเลยนะคะ ใช้ตัวเดียวกันปลูกไปเลยค่ะ แล้วก็มีวัสดุโรยหน้านะคะ อันนี้เป็นดิน ญี่ปุ่นนะคะ อาคาดามะนะคะ เป็นสีนี้ แล้วก็มี สีนี้ ดินญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ อาคานุมะ คานุมะนะคะ อันนี้อาคาดามะ อันนี้คานุมะ นะคะ น่าจะจำชื่อไม่ผิด แล้วก็กรวดค่ะ สามารถเลือกใช้ได้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตหัวใหญ่ให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก้นกระถางมันรูก้นกระถางมันกว้างมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีหินก้อนใหญ่ๆนะคะ หรือว่ากากมะพร้าว ก็ใช้เป็นสำลีแผ่นแบบนี้ก็ได้นะคะ แบ่ง แบ่งครึ่งความหนาของแผ่นสำลีนี่นะคะ ฉีกแบ่งครึ่งแล้วก็วางลงไป หรือใช้เป็น <coughs> หรือใช้เป็นพวกตะข่ายถี่ๆก็ได้นะคะ อันดับแรกก็ใส่ หินภูเขาไฟลงไป ประมาณครึ่งกระถางค่ะ นะคะ หินภูเขาไฟใส่ลงไปครึ่งกระถาง แล้วก็ดินปลูกค่ะ ดินปลูกใส่เข้าไปจนเกือบเต็มเลยนะคะ เกือบเต็มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เสมอกันค่ะ ตรงกลางนี่เราทำเป็นร่องนิดหนึ่ง แล้วก็นำหัวบัวบกมาวางเลย บางบางท่านนะคะ เขาจะ วางแบบลอยอยู่ด้านบนเลยนะคะ แต่ของพี่จะวางแบบครึ่งหัวแบบนี้นะคะ น่ารักดีนะคะ เราใช้หัวใหญ่นี่เลยค่ะ วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ หัวเขามีลักษณะ กลมแบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ก้านของบัวบกมันจะโผล่ออกมาด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็วางตามลักษณะของหัวแบบนี้เลย กดลงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใช้ ใช้ดินคานุมะนะคะ อันนี้จะใช้ดินคานุมะ โรยทับหน้าไปเลยค่ะ วัสดุโรยหน้าสามารถเลือกใช้ได้ตามชอบนะคะ แต่ดินญี่ปุ่นก็จะมีข้อดีตรงที่มี สารอาหารนะคะ แล้วก็ เวลาเขาเปียกดินเขาจะเปลี่ยนสีค่ะ ทำให้เราสามารถควบคุมความชื้นในดินได้นะคะ อันนี้เป็นแบบแห้งๆจะเป็นสีนี้นะคะ ถ้าสีเข้มกว่านี้ก็คือเราได้ทำการรดน้ำไปแล้วนะคะ สังเกตดูที่ใกล้ๆนี่มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามา ต้นอื่นกันต่อ